สับเปลี่ยนผู้แสดง ขอพาแฟนๆมาพบกับนักแสดงฝ่ายหญิง เจ้าของสมญานามแม่ไม้ลิเกไทย เกียรติดวงแก้วลูกท่าเรือสับเปลี่ยนการแสดง
หัวอกสะท้อน จะนั่งนอนก็ทุกข์ได้ยินเสียงลูกร้องจ้า ห่วงพี่ พระเดชกฤษดา ยังไม่ กลับมา ดังไม้ ลำดวนมายืน คอยผัว อยู่ ที่หัว บันได ไม่กลับมาก็ไม่รู้
พ่อแม่มา
พี่ประเดช อย่าเป็นอะไรนะพี่
บอกแล้วให้เอารถมาก็ไม่เชื่อ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เธอ ปากดีนะ เนี่ย น่าจะเป็นเรือนประธานบ้านพักของข้าราชการรู้สึกใหญ่โตผิดปกติลองเรียกดูสิ
พี่ก็เรียกสิคะ
ไม่เอาหรอก
ฉันจะเอาหน้าไหนไปเรียกกันล่ะพี่นั่นแหละเรียก
ปากดีนะ
อ๋อ อย่าร้องนะลูกนะ
บ้านนี้มีใครอยู่ไหม
เสียงคนมาเรียกคุ้นคุ้นหูจังเลยอ่ะ
มาหาท่านนายอำเภอหน่อยมีธุระจ้ามีธุระ <laughs> ไม่กล้าอาย
ในอำเภอไม่อยู่หรอกจ้า อยู่แต่ฉันเป็นเมียในอำเภอมีธุระอะไรเชิญขึ้นมาบนบ้านก่อน
เมียนายอำเภออยู่ไปเข้าไป
อ๋อ
ทำไมเมื่อกี้ด่าเขาชอที่ไม่กล้าเข้า
อย่าร้องนะลูกนะ
เอา ทีนี้ มาเข้ามา
อ้าวเจ้าคุณพ่อ
โอ้ลูก หวัดดีลูก
ลำดวนไหว้ด้วยเจ้าค่ะ
โอ้คิดถึ
แล้ว
ง มาด้วยดูที่ยืนหน้าเปียกอยู่เนี่ย
คุณแม่ ลำดวนไหว้เจ้าค่ะเชิญขึ้นเรือนก่อนเจ้าค่ะ
จ้ามาลูกมา โอ้แม่คุณเป็นยังไง
บ้านไม่มีคนใช้หรือไงเนี่ยฮะหล่อน
ลำดวน ก็เขาเพิ่งมาอยู่จะไปเอาคนใช้หลวงไม่ได้ส่งมาก็เธอน่ะเดี๋ยวอยู่ก็ช่วยทำความสะอาดซะหน่อยเถอะ
เลอะไปหมด ไม่ทำหรอก
คุณพ่อแล้วก็คุณแม่เชิญนั่งก่อนเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เอ๊ะแล้วนี่
ลูกชายฉันไปไหนล่ะ
พ่อแนวอำเภอเขาไปไหนเนี่ย
คือตอนนี้ ท่านกำนันน่ะใช้คนมาตาม
โอ
บอกว่า
้
ให้ไปพบด่วนเพราะว่ามีคนจะรอบทำร้ายท่านกำนัน แล้วท่านนายอำเภอก็เลยรีบไปยังไม่กลับมาเลยเจ้าค่ะ
มันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่
ตายแล้ว
ไม่เป็นไร
ป่านนี้ลูกฉันยังไม่กลับเลย
อะไร
เป็นนายเดียวนั่นเองท่านผู้ชมที่เคารพ ช่วยด้วยแล้วช่วยด้วย
ใจเย็นใจเย็นๆนะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
อ้าวพี่ประเด็น อะไรกัน พี่ประเด็น พี่ประเด็นพี่ประเด็น พี่ประเด็นตายแล้วเหรอเนี่ย
พระเอกตายเสียแล้วท่านผู้ชม
หมายความว่ายังไง ลูกฉันเป็นอะไรเนี่ยพูดมาสิ
มีคนร้ายครับ มีคนร้าย เข้ามาในหมู่บ้านของเรา ลอบยิงลอบแทง ท่านนายอำเภอตายแล้วครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ผมต้องรีบไปดูท่านกำนันท่านก็อาการรอบแตกเหมือนกัน
เป็นไง
ขอตัวนะครับ
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
กูมองคนไม่ผิด มึงนี่ตัวช่วย พาลูกกูมาตาย มึงฆ่ากูไม่จะบอกกู ไอ้หนังน่าจะพาลูกกูมาตายอีตัวช่วย
ลำดวนไม่เคยนึกว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น พี่ประเดช มาเสียชีวิต ลำดวนขอโทษ ลำดวนไม่ได้ต้องการให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น
หวังว่าจะมาอยู่กับลูกกับหลาน กูอุตส่าห์ทำใจที่จะมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกับมึง
เธอกำลังทำอะไรเนี่ย
เมื่อลูกมึงตาย กูไม่มีใครคอยเลี้ยงดูกู แก่ นี่แหละ ลูกของมึง ก็จะเป็นตัวแทนพระเด็จ
ไม่นะ
เด็กหน้าดำเนี่ยเหรอ อัปลักษณ์
อดีตปานดำที่แก้ม
เด็กหน้าดำอัปลักษณ์ ก็ต้องอยู่ร่วม กับคนซวยๆอย่างมึง สำหรับเด็กคนนี้ กูจะเอาไปชุบเลี้ยงดูแลเหมือนลูกของกู ให้เหมือนกับพระเดชลูกชายกู ให้เขาเป็นตัวแทน แล้วชาตินี้ทั้งชาติ มึงก็อย่าหวังจะได้เจอลูกของมึง
แม่ อย่าลูกของลำดวนไป
นับต่อแต่นี้ มึงจะได้รู้รสชาติ หัวอกของผู้เป็นแม่ ยามที่ลูกเขาจากจากอก ว่ามึง จะรู้สึกยังไงก็เหมือนกูไง เหมือนตอนที่กู มึงพาลูกกูออกจากบ้านไป กูเจ็บช้ำที่สุด และวันนี้แหละ กรรมนั้น ไม่ตกไปถึงมึงอีลำดวนชาตินี้ทั้งชาติ ไม่ได้เจอลูกมึงเลย
ท่านผู้ชมที่เคารพ ถ้าเอาลูกไปเสียหนึ่งคนแล้วลำดวนใจแทบขาดเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรท้องเรื่องผู้หญิงที่เป็นเมียและแม่สูญเสียเวลาเดียวกัน
ใจเย็นๆนะลูก เจ้าต้องปล่อยไปแบบนี้ก่อน ลำดวน ไม่เป็นไรหรอกลูก ลูกของเจ้าก็คือหลานของพ่อ พ่อจะดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ เดี๋ยวพ่อจะจัดการเรื่องศพ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ก็จบสิ้น เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก
พ่อค่ะ ลำดวนไม่มีใครอีกแล้ว ลำดวนมีพี่พระเดช คุณคือต้องมาเจอลำดวนกับลูกไป
เลี้ยงลูกดูแลลูกให้ดีนะลูก แล้วถ้าหากว่าเดือดร้อน ไม่ว่าขาดเหลืออะไรก็ตาม ไปหาพ่อ พ่อยินดีที่จะช่วยทุกอย่าง เดี๋ยวพ่อจัดการเรื่องศพให้ลูก
พี่พระเดชพี่พระเดชจ๋า
ท่านผู้ชมที่เคารพ บาปซ้ำ กรรมซัด ลำดวน สูญเสียในเวลาเดียวกัน สุดที่จะทานทน
พ่อพระ พ่อเตี้ย ของเมีย แก้ว จากเมียไปแล้ว พ่อทูลห่วง ผัว มาตาย ต่อไปนี้มีใคร เห็นใจข้า โอ วาสนา ลำดวนเอ่ย
เลยมีกรรม
น้ำตาเพชรเป็นสายเลือด สำนวน
ไม่ลูกแม่ที่สุด แม่จ๋า
เหตุการณ์จะดำเนินต่อไปท่านผู้ชมที่เคารพ จาก